นี่คือ The Best of the Year ของ Roblox ปีนี้ครับ Grow a Garden เกมที่ทำลายทุกสถิติที่เคยมีมาในอดีตและยังครองสถิติไว้ได้อยู่ยอดผู้เล่นสูงสุดตลอดกาลนะครับผมแต่ณปัจจุบันคงปฏิเสธไม่ได้นะครับผมว่ายอดผู้เล่นเนี่ยหายไปเยอะมากครับจากที่เมื่อก่อนเขาครองสถิติเอาไว้ยอดผู้เล่น1ล้านอัพต่อวันนะครับอันนี้ก็คือเป็นปกติ แต่ตอนนี้มันไม่ถึงล้านแล้วนะครับผมยอดผู้เล่นให้เกิน 800,000 ขึ้นไปนะครับว่ายากแล้วนะครับมันเกิดอะไรขึ้นจากข้อมูลเท่าที่ผมไปเก็บมาจากน้องๆนะครับหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเบื่อครับ คือเบื่ออีเวนท์ที่มันเป็นเดิมๆอะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะมีปัจจัยอื่นแฝงมาด้วยครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วน้องๆที่เล่นด้วยกันเนี่ยบอกว่าเบื่อนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูว่าผู้พัฒนาเขาจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างนะครับหรือไม่นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่บอกกับเราเป็นในๆว่า Grow a Garden ใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วถ้ายังคงเป็นแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับเขาก็น่าจะไปแหละครับ ว่าแต่ไปไหนอะ